สวัสดีครับทุกคนครับผมอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลง เพาะปลูก เตรียมขยายพันธุ์ของต้นสตรอเบอรี่นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นลูกสตรอเบอรี่นั้นเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ครับเราจะตามไปดูกันครับว่าลักษณะ การขยายพันธุ์ของต้นสตรอเบอรี่ที่เขาปลูกกันเยอะๆนั้น เขาทำกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปหาคำตอบกันครับ
他们看他们
นี่คือทางเฒ่าแก่ผู้หญิงนะครับ
这边怎么种。
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการลักษณะการทำนะครับ คือเขาจะมีต้นเขาเรียกว่าต้นแม่นะครับต้นแม่จะเป็นลักษณะที่ว่าต้น กระถางที่ใหญ่นะครับกระถางที่ใหญ่ๆหลังจากนั้นเขาจะมีแขนงเป็นแขน ยาวออกมานะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ เป็น ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ รองรับแขนเข้าไปเรื่อยๆนะครับขยายออกไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะเห็นได้ชัดกว่านะครับ สังเกตไหมครับว่าไอ้ต้นที่ต้นใหญ่ๆนะครับเขาจะวางลักษณะการวางเป็นระยะไปนะครับประมาณ 40-50 เซนติเมตรหลังจากนั้นเขาจะใช้ถ้วยเล็กๆนะครับที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นในส่วนของผสมที่ว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ จะเป็นทางมะพร้าวผสมกับแกลบดำนะครับ เพื่อที่จะรองรับขยายการขยายไปเรื่อยๆ เห็นลักษณะตัวแขนตัวนี้ไหมครับ แขนตัวนี้จะ เขาจะยาวออกมาเรื่อยๆลักษณะตรงข้อตาของเขานะครับตรงข้อตาของเขานี่ ก็วางแล้วก็เสียบจะใช้เป็นลักษณะการเสียบนะครับเสียบยึดให้รากเขาลง หลังจากนั้นก็จะตัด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 ไปเรื่อยๆนะครับเป็นต้นเป็นต้นไป น่าจะเห็นชัดนะครับ ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ลักษณะคือตัวนี้จะไปนะครับไปเรื่อยๆไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นต้นนะครับตัวนี้จะขึ้นมาเป็นต้น ขึ้นไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับตรงไอ้ที่วางตรงนี้นะครับจะเต็มไปหมดนะครับ ปีที่แล้วนี่ใช้ การปลูกไปประมาณ 30,000 นะครับถามที่ผมถามเฒ่าแก่นะครับ 30,000 กว่าต้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นขยายไปเรื่อยๆนะครับตรงแผ่นเหล็กตรงนี้จะเป็นขยายไปเรื่อยๆวางออกไปเรื่อยๆ เมื่อที่ต้นไอ้ตัวนี้เขาโตนะครับไอ้ตัวนี้เขาโตเขาก็จะตัด ตรงแขนตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการลักษณะการวางนะครับ การวางถาดหลุมนะครับ นี่ เขาก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ วางขยายออกไปเรื่อยๆ ตามตัวนี้ใช้ ระยะเวลาประมาณ เดือน กันยาตุลานะครับ เริ่มจะได้ปลูก เริ่มจะตรงนี้จะเต็มไปหมดนะครับ ไอ้ตรงนี้จะเต็มไปด้วย ไอ้ตัวนี้ ไอ้ที่ กระบวยหรือว่า ไอ้ตรงถังรองรับนะครับ จะขยายไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะขยายไปเรื่อยๆ กว่าที่จะ ได้ออกมาให้เราได้ กินได้รับประทานกันนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ หลังจากที่หมดฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ นี่นะครับ น่าจะเห็นชัดนะครับ คือการ เขาจะขยายตามแขนของเขานะครับ แขนออกไปเรื่อยๆ ตรงข้อตาตรงนี้นะครับ ตรงข้อตาตรงนี้ วางมาตรงนี้ จะยาวไปเรื่อย หลังจากนั้นก็จะยึด ใช้ตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ เป็น ยึดให้ลงดินนะครับ มันลงดิน หลังจากลงดินแล้วก็จะขยายตัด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 ไปเรื่อยๆนี่เป็นแปลงใหญ่แปลงยาวเขาวางไว้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเต็มไปหมดครับ นี่คือถาดที่ว่าเขาใช้รองรับนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นถาดรองรับ นี่นะครับ ก็ เก็บภาพบรรยากาศหรือว่าการทำเกษตรนะครับ การขยายพันธุ์ของ ต้นสตรอเบอรี่นะครับ กว่าที่เราจะได้รับประทานลูก สดๆหวานๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลง นี่คือลักษณะแขนของเขานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยึด ก็จะมีต้นแม่นะครับ ต้นแม่เขา ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไอ้ตัวนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะพร้อมแล้ว รอให้แขนยาวก็ ถึงบริเวณที่จุดนัดพบนะครับก็จะลง สนามลงไปเรื่อยๆ ส่วน ด้านข้างๆก็จะมีสวนแตงกวานะครับ ทางเฒ่าแก่เพิ่นก็กำลังเก็บลูก อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยครับ ทางเราบะเหนียงเขาเรียกเราบะเหนียงนะครับ
不是老板娘了。
นี่ก็วางปุ๋ยไปนะครับ ให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ ในการที่จะทำแปลงเกษตร ก็ น่าสนใจไหมครับ ก็ช่วงประมาณอากาศบ้านเราใกล้เคียงกันครับ ที่ประเทศไทยก็โน่นแหละครับฤดูหนาว เขาจึงจะได้ลงปลูกกัน นี่ก็ เตรียมนะครับ ตัวไหนไม่สวยก็เก็บออกครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รับชมรับฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ